สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการ Financial สบายๆ พาคุณผู้ชมมาอยู่ในสถานที่สบายๆ ในบรรยากาศสบายๆ แห่งนี้ครับ The Imperial ภูแก้วฮิลล์ Resort จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าจะเปรียบการวางแผนทางการเงิน เหมือนกับการสร้างบ้านสักหนึ่งหลัง เราก็คงจะต้องสร้างบ้านหลังนี้ ให้มีรากฐานที่แข็งแรง มั่นคง สวยงาม แล้วก็น่าอยู่จริงไหมครับ แต่ถ้าบ้านหลังนี้เราไม่ได้อยู่เองลำพังเพียงคนเดียว อาจจะมีสมาชิกในครอบครัวเราอยู่ด้วย สามี ภรรยา ลูกๆ คุณพ่อคุณแม่ อาจจะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาอยู่ด้วย เราเองก็คงจะต้องมีความละเอียดรอบคอบในการสร้างบ้านหลังนี้ให้มากขึ้น วันนี้ครับ รายการ Financial สบายๆ จะพาคุณผู้ชมมาพบกับปิรามิดทางการเงิน จะเป็นยังไงลองติดตามดูครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับปิรามิดการวางแผนทางการเงินกันครับ การวางแผนทางการเงินนั้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางการเงิน เพราะฉะนั้นการวางแผนทางการเงินก็จะต้องทำด้วยความรอบคอบและมีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงิน ได้รับผลตอบแทนตามที่เราต้องการ และมีการปกป้องความเสี่ยงทางการเงินอย่างเป็นระบบ ถ้าจะเปรียบเทียบการวางแผนการเงินเหมือนกับการสร้างปิรามิดแล้ว ก็จะต้องเริ่มจากฐานรากจะต้องแข็งแรง แล้วจึงสร้างชั้นต่อๆไป ชั้นต่อๆไปจนถึงยอดปิรามิด เป็นความจริงนะครับว่าถ้าปิรามิดขนาดใหญ่ขึ้น ฐานรากก็ต้องใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้น เพียงพอที่จะรับน้ำหนักทั้งตัวปิรามิดนั่นเองครับ เช่นกันครับ การวางแผนทางการเงินก็จะต้องทำอย่างมีระบบและรอบคอบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการเงินตามที่เราต้องการ การวางแผนทางการเงินให้มีประสิทธิภาพที่สุดนั้น จะเปรียบกับการสร้างปิรามิด อันดับแรกเริ่มจากการสร้างทรัพย์สิน หรือการสร้างความมั่งคั่ง Wealth Creation จากนั้นก็จะมาวางแผนปกป้องทรัพย์สิน หรือปกป้องความมั่งคั่ง Wealth Protection และก็จะมาวางแผนเพิ่มทรัพย์สิน หรือเพิ่มความมั่งคั่ง Wealth Accumulation สุดท้ายก็จะต้องมีการวางแผนส่งมอบทรัพย์สิน หรือส่งมอบความมั่งคั่ง Wealth Distribution ครับ ซึ่งเราจะต้องทำอย่างเป็นระบบจากฐานรากไปสู่หลังคา เช่นเดียวกับการสร้างบ้านหรือสร้างปิรามิดนั่นเองครับ มาเริ่มจากฐานรากส่วนแรก การสร้างความมั่งคั่งกันครับ จุดเริ่มต้นของการวางแผนทางการเงินก็คือ การวางแผนการออม สามารถเริ่มง่ายๆ ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเอง สิ่งนี้จะทำให้เรารู้ว่ามีรายจ่ายส่วนไหนบ้าง ที่เราสามารถตัดออกได้ ซึ่งอาจจะพบว่ามีรายจ่ายบางตัวที่เราจ่ายไปโดยที่ไม่จำเป็นจริงๆครับ สมการทางการเงินของคนส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบรายรับลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม ซึ่งโดยส่วนมากแล้วพบว่าไม่มีเงินเหลือให้ออมเลย ผมแนะนำว่าให้เริ่มจากสมการนี้ก่อนก็ได้ ไม่ผิดอะไรครับ แต่เราจะต้องมาพิจารณาตัดรายจ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้มีเงินออมเกิดขึ้นมา หรือถ้าทำแล้วเงินที่เหลือไว้ออมยังน้อยมาก เช่น น้อยกว่า 10% ของรายได้ ก็ต้องมาพิจารณาเรื่องการเพิ่มรายรับ ว่าจะทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น เมื่อทำจนได้ตัวเลขเงินออมที่มากพอแล้ว เราก็จะมากับสมการใหม่ที่เราจะใช้มันจริงๆ ก็จะเป็นรายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย ทุกครั้งที่มีรายรับเข้ามา เราก็จะต้องกันเงินออมตามที่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนเลยครับ เงินส่วนที่เหลือจึงจะนำมาใช้จ่าย หากต่อไปเรามีรายรับเพิ่มขึ้น ก็ขอให้คงรายจ่ายเอาไว้ เพื่อให้เงินออมมากขึ้น เงินออมตัวนี้เองจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่งของเราครับ ฐานรากที่สำคัญที่สุดและจะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือการปกป้องความมั่งคั่ง หรือการปกป้องความเสี่ยงนั่นเอง สาเหตุที่ขั้นตอนนี้มีความสำคัญมากก็เพราะเป็นเรื่องของปากท้อง เป็นเรื่องของความจำเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ขาดไม่ได้จริงๆครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า ความไม่แน่นอนและความเสี่ยงอาจเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงชีวิต และมันจะมากระทบกับรายรับรายจ่ายของเราแน่นอน เราจึงต้องวางแผนในส่วนนี้ก่อน และวางแผนอย่างรอบคอบที่สุด การวางแผนคุ้มครองรายได้ เพื่อให้ความมั่นใจว่ารายได้ของครอบครัวจะไม่หยุดลงถ้าเกิดการจากไปของหัวหน้าครอบครัว เพราะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเกิดขึ้นในทุกๆวันก็คือรายจ่ายของครอบครัว เกือบทุกครั้งที่ความไม่แน่นอนเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ นั่นก็หมายถึงเราจะมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น การวางแผนคุ้มครองความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของเรา เพื่อให้ความเสียหายในรูปตัวเงินบรรเทาลงจากหนักเป็นเบาได้ การสำรองเงินสดหรือเงินในบัญชีธนาคารเอาไว้เป็นจำนวนอย่างน้อย 3-6 เท่าของรายได้ต่อเดือน กรณีอาจมีเหตุฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องใช้อย่างปัจจุบันทันด่วน เราก็จะสามารถนำออกมาใช้ได้ทันที การบริหารความเสี่ยงเพื่อปกป้องความมั่งคั่งมีอยู่ด้วยกัน 3 วิธีครับ การลดความเสี่ยงก็คือการที่เราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เช่น การดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง ไม่ใช้ชีวิตไปในทางที่อาจจะเกิดความเสี่ยงให้มากที่สุด หากเรามีรายได้จากหลายช่องทาง ก็เป็นการเพิ่มรายได้และการกระจายความเสี่ยงทางรายได้เช่นกัน แต่หากไม่มั่นใจว่าเราทำทุกวิธีแล้ว แต่ชีวิตของเราก็ยังมีโอกาสที่จะเผชิญความเสี่ยงอยู่ดี เราก็สามารถใช้วิธีโอนความเสี่ยงไปให้กับผู้อื่น ซึ่งเป็นวิธีที่ดีและรอบคอบที่สุด การโอนความเสี่ยงเหล่านี้ไปยังบริษัทประกัน ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมาในรูปแบบของเบี้ยประกัน แต่ก็ยังเป็นรายจ่ายก้อนเล็กๆ ที่เรานำมาใช้ในการปกป้องเงินก้อนที่ใหญ่กว่ามาก และเราสามารถควบคุมและคาดการณ์ได้ครับ หลังจากที่เราได้ทำการปกป้องความเสี่ยงไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาวางแผนเพิ่มความมั่งคั่งกันครับ ภาษีเป็นรายจ่ายประเภทหนึ่งที่เราสามารถทำให้มันลดลงโดยผ่านการวางแผนภาษี สิ่งสำคัญที่จะช่วยเราประหยัดภาษีก็คือค่าลดหย่อน ซึ่งควรจะมีให้ครบ เช่น เบี้ยประกันชีวิต เบี้ยประกันแบบบำนาญ LTF RMF เงินสมทบกองทุนประกันสังคม และอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งหากวางแผนให้ดี เราสามารถเปลี่ยนภาษีให้กลายมาเป็นเงินออมได้ การวางแผนการลงทุน การเกษียณ และทุนการศึกษา เราสามารถเพิ่มมูลค่าเงินออมของเราให้ไปถึงเป้าหมายการเงินต่าง ๆ ผ่านการลงทุนในผลิตภัณฑ์การเงินที่มีอยู่มากมาย ซึ่งต้องศึกษาและพิจารณาถึงรายละเอียด เงื่อนไข ข้อจำกัด ผลตอบแทน ความเสี่ยง และระยะเวลาให้รอบคอบ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ต้องการ โดยมีความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้ หากคุณผู้ชมท่านใดยังมีประสบการณ์ในการลงทุนและการวางแผนทางการเงินไม่มากพอ ผมแนะนำให้ปรึกษานักวางแผนการเงินจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับ คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าในวันที่เราจากโลกนี้ไป เราไม่สามารถนำทรัพย์สินของเราติดตัวไปได้เลย เมื่อเวลานั้นมาถึง ทรัพย์สินของเราก็ต้องมอบให้กับคนที่เรารัก หากเรามีการวางแผนมรดกไว้อย่างดี ความวุ่นวายต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น และเราก็จะมั่นใจว่าทรัพย์สินที่เราส่งมอบให้กับแต่ละคนนั้น เพียงพอและเหมาะสมกับผู้รับทุกคน ซึ่งการส่งมอบมรดกนี้ หากมีการวางแผนให้ดี มูลค่าทรัพย์สินที่ส่งมอบก็อาจมีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินที่มีอยู่อย่างมากมายก็ได้นะครับ อันที่จริงแล้ว ผมไม่อยากจะใช้คำว่าการส่งมอบมรดก แต่อยากใช้คำว่าการส่งมอบความรักให้กับคนที่เรารักในเวลาที่เหมาะสมมากกว่าครับ การวางแผนการเงินจำเป็นที่จะต้องทำจากล่างขึ้นบน จากฐานรากขึ้นสู่หลังคา หากเราทำย้อนสอน ฐานรากของเราก็จะเล็กและไม่แข็งแรง วันใดวันหนึ่งพีระมิดทางการเงินของเราก็อาจจะพังลงมาก็ได้นะครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับ การวางแผนการเงินเริ่มที่การสร้างความมั่งคั่ง การปกป้องความเสี่ยง เพิ่มความมั่งคั่ง และสุดท้ายส่งต่อความมั่งคั่ง อย่าลืมนะครับ การวางแผนทางการเงินทำจากล่างขึ้นบน จากฐานรากขึ้นสู่หลังคาครับ
การสร้างบ้านก็ต้องสร้างจากฐานรากขึ้นสู่หลังคา การวางแผนทางการเงินก็เช่นกันครับ ก็ต้องเริ่มจากฐานรากสู่หลังคา จากข้างล่างขึ้นข้างบนเช่นกันครับ วันนี้ครับในบรรยากาศหน้าฝนอาจจะมีท้องฟ้าอึมครึมอยู่บ้าง แต่วันนี้ก็ยังมีภาพสวยๆงามๆของ Imperial ภูแก้วฮิลล์รีสอร์ทมาฝากคุณผู้ชมครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ